สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อยนะครับ วิสัยทัศน์เศรษฐกิจเข้มแข็งแหล่งท่องเที่ยวนายนประชาชนอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี มีวิถีตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญประจำตำบล พระธาตุดอยหยวกคู่เมือง นามลือเลื่องภูลังการักสัตว์ป่าดอยผาช้าง ถ้ำผาตั้ง ตระการตา ตาดชาววางามล้ำเลิศแหล่งกำเนิดแม่น้ำยม คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อย นายสุภรัตน์ รัตนจันทร์ นายกองค์กรบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อย นายวิทยาวนาพงษากุล นายเจนวิทย์วารีนิยม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อย นายชาญศิลป์ แซ่สง เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อย นางสาวพันศร สกุลเทียมใจ รองปลัดอบต.รักษาราชการแทนปลัดอบต.นายอิสระ พันธวิกิจ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อย นางยานิสา ใจหลวง นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการรักษาราชการแทนสำนักงานปลัด นางสาวศิลพันธ์ สมร่าง นักวิชาการเงินและบัญชีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลัง นายอุดม จันสา ผู้อำนวยการกองช่าง กองคลังทำงานเกี่ยวกับงานบริหารงานคลัง งานการเงินและบัญชี งานพัสดุ งานจัดเก็บรายได้ งานธุรการกองคลัง กองช่างทำงานเกี่ยวกับงานบริหารงานช่าง งานแบบแผนและควบคุมงานก่อสร้าง งานธุรการกองช่าง งานออกแบบและควบคุมอาคาร งานซ่อมแซมบำรุงไฟฟ้าสาธารณะ สำนักงานปลัดทำงานเกี่ยวกับงานบริหารงานทั่วไป งานธุรการ งานการเจ้าหน้าที่ งานสวัสดิการสังคม งานเกษตรงานส่งเสริมสุขภาพ งานบริหารการศึกษา งานส่งเสริมกิจการกีฬาและการท่องเที่ยว งานส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานที่ได้รับมอบหมายให้ทำคือหน่วยงานกองคลัง ติดป้ายภาษี ติดป้ายประชาสัมพันธ์ ตรวจเช็คสภาพถนนของโครงการ เก็บภาษีที่ดิน ปั๊มใบเสร็จภาษีที่ดิน